ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับผมนะครับ HEART FAST กันนะครับ วันนี้ผมก็จะกลับมากับการพรีวิวนักเตะที่ชื่อว่าเดวิดเบคแฮมนะครับ ก็สำหรับเดวิดเบคแฮมในเวอร์ชันนี้นะครับ ก็เป็นเวอร์ชัน Legendary นะครับ ก็เป็นของทีมชาติอังกฤษนะครับ ก็ไม่ได้ของสโมสรแมนยูนะครับเดวิดเบคแฮมเขามีหลายเวอร์ชันนะครับ ก็ค่อนข้างจะแตกต่างกันไปนะครับ ตามช่วงอายุนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็มาพรีวิวในเวอร์ชันทีมชาติอังกฤษนะครับ ก็นี่แหละครับเดวิดเบคแฮมนะครับ ก็ตำแหน่งหลักของเขานะครับ ก็คือที่ขึ้นที่ขึ้นนะครับ ก็คือ อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับ ก็เป็นตำแหน่งหลักของเดวิดเบคแฮมนะครับ ถ้าเกิดเอามาผมว่าเอามายืน ดี เอ็ม เอฟ ก็ค่อนข้างจะมีค่าค่าพลังที่สูงกว่านะครับ สูงกว่า อาร์ เอ็ม เอฟ อีกนะครับ ก็ถ้าเกิดเอาไปยืน เอ็ม เอฟ ก็ เก้าสิบเอ็ด นะครับ ก็ค่อนข้างไม่ไม่แตกต่างอะไรมากนะครับ แล้วก็มายืน ซี เอ็ม เอฟ ก็ได้นะครับ เก้าสิบสอง นะครับ ก็ผมบอกเลยว่าเดวิดเบคแฮมนะครับ ก็สามารถยืนได้หลากหลายเลยนะครับ หลากหลายตำแหน่งมากเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดเอามายืน แอล เอ็ม เอฟ นะครับ ก็ค่อนข้างจะต่ำเลยครับ drop ไปร่วงไปเลยนะครับ ก็ที่ แปดสิบเอ็ด นะครับ เอาไปยืนกองหน้าก็ โอ้โห น้อยมาก กองหน้าไม่แนะนำเลยครับ กองหน้าที่ แปดสิบห้า นะครับ น้อยมากนะครับ ก็ตำแหน่งหลักของเขาก็คือ เก้าสิบสอง เองนะครับ ก็ อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับ แต่คนส่วนใหญ่นะครับ ก็เอามายืน ดี เอ็ม เอฟ ซะมากกว่านะครับ เพราะค่า overall ของเขาจะสูงกว่านะครับ ผมก็ไม่รู้ทำไมนะครับ ในเวอร์ชันนี้ก็เป็นอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะว่า status ข้างในจะเป็นยังไงนะครับ ก็ status ข้างในนะครับ ก็เล่นเกมรุกที่ เก้าสิบสอง นะครับ ball control ที่ เก้าสิบ นะครับ dribbling ที่ แปดสิบสี่ นะครับอ๋อทรงตัวเลี้ยงค่อนข้างจะน้อยเลยนะครับ Tight possession ที่ เก้าสิบ นะครับ ส่งสั้นส่งยาวเนี่ยนะครับ ก็เป็นจุดเด่นของเดวิดเบคแฮมนะครับ ที่ เก้าสิบแปด แล้วก็ เก้าสิบเก้า นะครับ โคตรโคตรโหดเลยนะครับ ส่งสั้นส่งยาวนะครับ บอกเลยว่าแม่นจับอย่างกระจับวางนะครับ finishing ที่ เก้าสิบเอ็ด นะครับ สูงเหมือนกันนะครับ heading ที่ หกสิบเก้า นะครับโหสามคนที่เรารีวิวมาก็น้อยเหมือนกันนะครับ heading นะครับ ก็ place kicking ที่ เก้าสิบเก้า นะครับ ปั่นนะครับที่ เก้าสิบเก้า เหมือนกันนะครับ โอ้โห จะ เก้าสิบเก้า ทั้ง สี่ ช่องแล้วนะครับสำหรับเดวิดเบคแฮมนะครับ status แค่ เก้าสิบสอง เองนะครับ ก็ล่อไปแค่นัดนี้แล้วนะครับ speed ที่ แปดสิบ นะครับ ออกตัวที่ แปดสิบสี่ นะครับ น้อยที่สุดนะครับ น้อยมากวิ่งไม่ขึ้นเลยมั้งเนี่ย Kicking Power ที่ เก้าสิบเอ็ด นะครับ jump ที่ เจ็ดสิบห้า นะครับ Physical Contact ที่ แปดสิบสี่ นะครับ Balance ที่ แปดสิบสอง นะครับ Stamina ที่ เก้าสิบ นะครับ ก็ค่อนข้างดีนะครับสามารถเล่นเกมรุกได้เหมือนกันนะครับเล่นเกมรุกที่อ่าอ่าไม่ใช่นะครับ สามารถเล่นเกมรับได้เหมือนกันนะครับ ขออภัยนะอ่าเล่นเกมรับที่ เจ็ดสิบแปด นะครับ แล้วก็ ball winning ที่ เจ็ดสิบห้า นะครับ ก็แต่ก็ไม่ได้เด่นนะครับ อ่าสามารถยิงสองอ่าไม่สามารถยิงสองเท้าได้เลยนะครับเนี่ย เท้าซ้ายค่อนข้างจะแย่เลยนะครับ อ่า skill ทั้งหมดให้มานะครับก็คือมีแค่ หก skill เท่านั้นเองนะครับ ก็ค่อนข้างน้อยมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดใครมีบัตรอ่า บัตรเพิ่ม skill ก็สามารถไปเพิ่มกันได้นะครับ ผมแนะนำว่าให้เพิ่มนะครับ ถ้าเกิดได้เดวิดเบคแฮมมานะครับ ก็มี skill long range drive นะครับ Touch Passing นะครับ แล้วก็ Pinpoint Crossing นะครับ แล้วก็กัปตันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็น skill การส่งซะมากกว่านะครับ แล้วก็มี skill กัปตันด้วยนะครับ แล้วก็เป็น playing style box to box นะครับ ก็เน้นส่งนะครับ เน้นเกมรุกเกมรับได้ในคนเดียวกันนะครับ ก็ สำหรับเดวิดเดวิดเบคแฮมนะครับ ก็ เดี๋ยวไปดูกันในเกมเลยนะครับว่า เดวิดเบคแฮมนะครับจะเก่งขนาดไหนนะครับ ก็ผมบอกเลยว่า ยิงโคตรไกล เดี๋ยวไปชมกันในเกมแล้วนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมบอกก่อนนะว่าเดวิดเบคแฮมนะครับสามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่งนะครับ แต่ตำแหน่งหลักของเขาก็คือ อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับ แต่คนส่วนใหญ่นะครับก็ จะหยิบเขามานะครับ มายืนใน ดี เอ็ม เอฟ บ้าง ไป ซี เอ็ม เอฟ บ้างนะครับ แต่ตำแหน่งหลักของเขานั้นก็คือ อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับ แต่ ซึ่ง ดี เอ็ม เอฟ นะครับ จะมีค่า overall ที่ เก้าสิบสี่ นะครับ ซึ่งจะเยอะกว่าตำแหน่งหลักของเขาอย่าง อาร์ เอ็ม เอฟ แล้วก็ ซี เอ็ม เอฟ ที่ เก้าสิบสอง นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าทำไมมันถึงมีค่า overall ที่ เก้าสิบสี่ นะครับ ซึ่งเยอะกว่าตำแหน่งหลักของเขานะครับ ซึ่ง อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับ ก็เป็นตำแหน่งหลักของเขานะครับ จะอยู่ค่า overall ที่ เก้าสิบสอง นะครับ ซึ่งตำแหน่งนี้นะครับก็ ต้องเน้นเกมรุกแล้วก็เกมรับในคนเดียวกันนะครับ แต่ คนส่วนใหญ่นะครับเอาเดวิดเบคแฮมมายืนใน ดี เอ็ม เอฟ นะครับ ซึ่ง ดี เอ็ม เอฟ นะครับก็จะเน้นเกมรุกซะมาก เอ้ย เน้นเกมรับซะมากกว่านะครับ อ่า ผมก็ว่ามันไม่น่าเหมาะกับเดวิดเบคแฮมนะครับที่เน้นเกมรุกซะมากกว่านะครับ เขาจะเน้นเปิดบอลวางไกลแล้วก็ส่งสั้นส่งยาวนะครับ แต่ก็ ผมก็ไม่รู้นะว่าทำไมมันถึงเป็นค่า overall ที่ เก้าสิบสี่ นะครับ ที่ทางเกมแนะนำมานะครับ แต่ก็สามารถเอาไปยืนได้ทั้ง สาม ตำแหน่งเลยนะครับ ทั้ง อาร์ เอ็ม เอฟ ซี เอ็ม เอฟ แล้วก็ ดี เอ็ม เอฟ นะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้ค่า overall ที่สูงๆนะครับ ก็เอาไปยืน ดี เอ็ม เอฟ นะครับ แต่เกมรับอาจจะ รั่วหน่อยนะครับ เพราะเดวิดเบคแฮมไม่ค่อยเน้นเกมรับนะครับ เขาจะเน้นเปิดบอลซะมากกว่านะครับ อ่าผมแนะนำนะก็จะเน้นแผน สี่ สอง หนึ่ง สาม นะครับ ก็จะเน้นเป็น ดี เอ็ม เอฟ สอง คนนะครับ เพื่อที่จะให้เดวิดเบคแฮมนะครับอ่าไม่ได้ทำงานอยู่คนเดียวนะครับ ในการเล่นเกมรับนะครับ ก็หาใครมาอีกคนนึงก็ได้นะครับ ที่เป็นเกมรับจ๋าๆเลยนะครับ เช่น อ่าวิอาร่านะครับ ก็อันนี้ก็ได้นะครับ สามารถมายืนคู่กับเดวิดเบคแฮมได้นะครับ ก็ผมบอกเลยว่า ถึกแบบทีมแบบแน่นมากๆนะครับสำหรับสองแค่สองคนนี้นะครับ อีกคนนึงเน้นเกมรับสุดๆ อีกคนนึงเน้นเกมรุกสุดๆนะครับ ก็มายืนใน ดี เอ็ม เอฟ ทั้งคู่นะครับ ก็สุดยอดมากครับ สุดยอดทีมมากเลยนะ ก็สไตล์การเล่นของเดวิดเบคแฮมนะครับ ก็จะเน้นเปิดบอลให้เพื่อน ส่งสั้น ส่งยาวไปในแดนรุกนะครับ ก็จะ เป็นคนสร้างสรรค์เกมด้วยนะครับ แต่ก็อาจจะไม่ใช่การสร้างสรรค์เกมแบบเกมรุกนะครับ แบบ เอ็ม เอฟ นะครับ แต่อาจจะเป็นการสร้างสรรค์เกมแบบส่งบอลเปิดบอลนะครับ ด้วยการแม่นยำนะครับ การเปิดบอลนี่นะครับแม่นยำมากๆนะครับสำหรับเดวิดเบคแฮมนะครับ แล้วก็ใครจะเอาไปยืน ซี เอ็ม เอฟ ก็ได้นะครับ แต่ค่อนข้างจะข้อเสียเรื่องความเร็วนะครับ ความเร็วของเขาอาจจะ ไม่ค่อยดีนะครับ ถ้าเกิดเอาไปยืน ซี เอ็ม เอฟ นะครับ แต่ผมว่า ดี เอ็ม เอฟ นี่แหละครับเหมาะกับเขาแล้วนะครับ ถ้าเกิดเอาไปยืน อาร์ เอ็ม เอฟ ก็ต้องใช้ speed เหมือนกันนะครับ แต่ ดี เอ็ม เอฟ ก็ไม่ใช่ไม่ได้ใช้ speed มากขนาดนั้นนะครับ เป็น สไตล์บอลที่ยืนนิ่งๆ แล้วก็เปิดบอลนี่แหละครับ วางลูกตั้งเตะได้ดีนะครับ แล้วก็มาถึงข้อดีข้อเสียแล้วนะครับ เราก็จะมาพูดถึงข้อดีกันก่อนนะครับ ข้อดีนะครับชัดๆเลยนะครับ ก็คือเรื่องส่งสั้นส่งยาวนะครับ มีค่าวอที่ เก้าสิบแปด และก็ เก้าสิบเก้า นะครับ ก็ค่าพลังอย่างนี้ก็เป็นค่าพลังที่ค่อนข้างจะสูงมากๆนะครับสำหรับนักเตะที่มี over อ่า overall ที่ เก้าสิบสี่ นะครับสำหรับการยืน ดี เอ็ม เอฟ นะครับ แต่ก็ เรื่องอื่นๆอาจจะ drop ไปบ้างนะครับ แต่ก็เรื่องเด่นๆก็มีขึ้นมานะครับสำหรับเดวิดเบคแฮมนะครับ แล้วก็อีกข้อเด่นหนึ่งนะครับก็คือการวางลูกตั้งเตะนี่แหละครับ การวางลูกตั้งเตะนะครับมีค่า overall ที่ เก้าสิบเก้า นะครับ ก็ เป็นจุดเด่นของเขามากเลยนะครับสำหรับการวางลูกตั้งเตะนะครับสำหรับเดวิดเบคแฮมนะครับ แล้วก็คนส่วนใหญ่นะครับที่เลือกเดวิดเบคแฮมมาเล่นนะครับ ก็เพราะเรื่องลูกตั้งเตะของเขานี่แหละครับ ก็ค่อนข้างจะมีความแม่นยำแล้วก็โอกาสเป็นประตูค่อนข้างจะสูงมากๆนะครับสำหรับเดวิดเบคแฮมนะครับ ถ้าเกิดยิ่งใครยิงแม่นๆเนี่ยนะครับ ก็ผมบอกเลยว่าเข้าประตูทุกลูกแน่นอนนะครับ แล้วก็เรื่องปั่นอีกอันนึงนะครับ ก็ปั่นค่า overall ที่ เก้าสิบเก้า นะครับ ก็เป็นค่าพลังที่ค่อนข้างจะสูงมากๆเลยครับสำหรับ สี่ค่าพลังที่พูดมานะครับสำหรับจุดเด่นของเขานะครับ แล้วก็เรื่องจุดเด่นอื่นๆ ก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยมีนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีเด่นมาด้านๆหนึ่งนะครับ เด่นมาด้านแล้วก็เสียอีกหลายด้านเลยนะครับสำหรับเดวิดเบคแฮมนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาพูดถึงข้อเสียนะครับ ข้อเสียค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะครับ ก็ข้อเสียอย่างแรกเลยนะครับก็คือ ที่ทุกคนชอบนะก็คือการควบคุมบอลนะครับ ก็ค่อนข้างจะ ข้อเสียนะครับ อาจจะควบคุมไม่ค่อยดีมากนะครับ แต่ก็สามารถควบคุมบอลเลี้ยงบอลได้นะครับ แต่ก็อาจจะไม่พลิ้ว เหมือนใคร เหมือนคนอื่นนะครับ แต่ แต่ก็สามารถเลี้ยงได้นะครับ แล้วก็ อีกอันหนึ่งนะครับก็คือ การการวิ่งการ speed เนี่ยนะครับ ค่าพลังค่อนข้างจะน้อยมากๆเลยนะครับสำหรับการวิ่งแล้วก็การออกตัวนะครับ ก็อาจจะเป็นข้อเสียนะครับ ไม่แนะนำให้เอามาวิ่งนะครับ เดี๋ยวมาดู จุดนี้ครับมีน่าจะมี gamesmanship นะครับ สามารถเรียกฟาวล์ได้นะครับ แล้วก็มาดูลูกตั้งเตะของเขานะครับ อันนี้ระยะโอ้โหเกิน สามสิบ หลาแน่นอนนะครับ ไกลมากๆนะครับ โอกาสที่จะเป็นประตูค่อนข้างจะยากนะครับ ถ้าเกิดใครยิงได้ก็ค่อนข้างจะเก่งมากๆเลยนะครับ แต่ลูกค่อนข้างจะเนี่ยครับลูกค่อนข้างจะส่ายแล้วก็เบาไปนะครับสำหรับการเตะครั้งนี้นะครับ ต้องเอา อ่า ปัดขึ้นสูงกว่านี้หน่อยครับ ถ้าเกิดจะให้ความแรงมันเยอะนะครับ แล้วก็มาดูถึงข้อเสียข้ออื่นเลยนะครับ ก็คือเรื่อง physical contact นี่แหละครับ เรื่อง physical contact ค่อนข้างจะบางนะครับสำหรับเดวิดเบคแฮมนะครับ โดนชนหน่อยๆก็ปลิวได้นะครับสำหรับเดวิดเบคแฮมนะครับ ก็ ถ้าเกิดใครเล่นเดวิดเบคแฮมนะครับ ก็ผมก็ไม่ สนับสนุนให้คุมบอลนานนะครับ ก็ถ้าเกิดจับบอลได้ก็เปิดได้เลยนะครับ อาจจะเลี้ยงหน่อยๆหรือว่า คุมบอลนิดนึงนะครับ แล้วก็เปิดได้เลยนะครับ ถ้าเกิดคุมบอลนานนะครับ อาจจะเสียบอลได้ง่ายนะครับ ผมไม่แนะนำนะครับ ก็ จบกันไปแล้วนะครับกับการพรีวิวนักเตะที่ชื่อว่า เดวิดเบคแฮมนะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นของ สโมสรแบบทีมชาติอังกฤษนะครับ ก็ไม่ได้ของสโมสรนะครับสำหรับเดวิดเบคแฮมนะครับ ก็มีหลากหลายเวอร์ชันมากๆเลยนะครับ แต่ เรื่องความเด่นของเขาก็ยังคงเดิมนะครับ ก็คือเรื่องการเปิดบอลการ ตั้งเตะบอลนะครับ ก็ค่อนข้างจะเป็นข้อเด่นของหลายๆเวอร์ชันเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูจังหวะนี้ครับ เกือบเข้าแล้วอีกนิดเดียวนะครับ ดีที่มีนักเตะกองหลังมาเซฟนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ จบกันแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไปด้วยนะครับ โอ้โห ลูกนี้สวยมากนะครับ ถ้าใครอยากให้พรีวิวนักเตะคนไหนก็ สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ไปกันแล้วนะครับ บ๊ายบาย จบด้วยลูกสวยๆแบบนี้นะครับ rising shot จัดๆนะครับ ก็ไปกันแล้วนะครับ บ๊ายบาย